จิตมันจะน้อมไปในส่วนที่กุศลอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรเพราะเรารักในพระพุทธเจ้าเราก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าว่าท่านสอนว่ายังไง แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้จิตมันน้อมไปเอง เวลาที่เรานึกถึงพระอริยสงฆ์เมื่อเราทราบประวัติความดีของท่านท่านทำมาแบบไหน ใจของเราก็น้อมไปในตามนั้นพยายามปฏิบัติตามความดีทุกอย่างทั้งนี้เพราะอำนาจความดีบังคับ ผมกล่าวว่าความดีบังคับ ไม่ใช่อารมณ์เดิมหรืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่งเป็นของบังเอิญบังคับ บังคับให้คิดขึ้นไปเองตัวปัญญามันเกิด นี้เมื่อเราถ้ามาในเมื่อเราทรงสมาธิได้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ได้บังคับ ว่าเราจะต้องทำกรรมฐานในสี่สิบบทนี้ทั้งหมดทั้งหมด คือในด้านสมถภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามถ้าจับได้ทรงได้อารมณ์เป็นฌานคืออารมณ์ทรงตัว ก็ให้เจริญวิปัสสนาญาณได้ทันที ถ้าเราจะพระพุทธรูปพระพุทธว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีมาเป็นวิปัสสนาญาณ ก็จงยึดหลักในมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นสำคัญก็ง่ายดี มาพิจารณาว่าสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีที่เรายอมรับนับถือว่าเป็นผู้เลิศ และร่างกายของพระอริยสงฆ์คนดีที่ท่านพ้นผู้มีพระคุณใหญ่ ปฏิบัติตามกระแสสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรจงสำเร็จเป็นอรหัตผล แต่ว่าเวลานี้พระวรากายขององค์สมเด็จพระทศพล หรือว่าร่างกายของพระอรหันต์ทั้งหมดนั้นอยู่ที่ไหน เวลาจะสองพันปีเศษร่างกายของทุกท่านก็พังไปหมดแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงมีพระคุณใหญ่มีกำลังใหญ่น่าจะทรงร่างกายอยู่ได้ตลอดกับตลอดกัน แต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็ไม่สามารถจะนำขันธ์ห้าทรงอยู่ได้ แม้แต่พระอริยสงฆ์ก็เหมือนกัน ท่านก็เป็นพระอรหันต์ไม่ทรงไม่น่าที่จะทรงกายอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะบังคับให้ร่างกายทรงอยู่ได้ทีนี้ร่างกายของเราล่ะ ร่างกายของบุคคลอื่นเรา และก็ทรัพย์สินทั้งหลายของพระพุทธเจ้าที่ทรงอยู่ ในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงพระชนอยู่ มีคนถวายเข้าของเข้ามานับเป็นแสนแสนโกฏ พระวิหารแต่ละหลังผ้าแต่ละชิ้นของดีทั้งหมด อย่างพระเชตวันมหาวิหารราคามหาศาล ถ้าคันตะกุลดีเขาว่านางนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ราคามาก วิหารแต่ละหลังละหลังนับจำนวนเป็นร้อยโกฏพันโกฏที่ต้องสร้างกัน แต่ว่าวิหารทั้งหลายเหล่านั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนิพพานแล้วเอาไปได้หรือเปล่า องค์สมเด็จพระจอมไตรก็เอาไปไม่ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ในท้ายของมหาสติปัฏฐานสูตรว่าร่างกายก็ดี วัตถุทั้งหลายก็ดีถ้าเราเห็นแล้วก็จงคิดแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็น เราไม่ยึดไม่ถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเรา เราไม่ยึดถือว่าร่างกายของคนอื่นที่เป็นพันพันสามีภรรยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นผู้เป็นพ้องว่าเป็นเราเป็นของเรา เราไม่มีอำนาจบังคับ ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของเขาก็ดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และมันก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายเมื่อเห็นแล้วก็เพียงสักแต่ว่าเห็นคือไม่ผูกพัน เมื่ออาศัยอยู่ก็เพียงสักแต่ว่าอาศัยอยู่ แล้วจงไม่ยึดถือร่างกายเราด้วยจงไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วยจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย ว่ามันเป็นเราเป็นของ